ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองชนะเหนือกว่า ทั้งอูหลินและกูเย่มองหน้ากันความตกใจส่องประกายในดวงตาของพวกเขา คุณลักษณะโหราศาสตร์สิ่งนี้พวกเขาไม่เคยได้ยินอย่างไรก็ตามข้อเท็จจริงก็ปรากฏต่อหน้าต่อตาของเขา ท่ามกลางฝูงชนเซี่ยเซี่ยผู้ซึ่งได้รับการฝึกฝนพลังวิญญาณสูงสุดไม่สามารถหลุดพ้นจากวงล้อแห่งดวงดาวได้หลังจากผ่านไปห้าวินาที ในห้าวินาทีมีหลายอย่างที่สามารถทำได้ถังวูหลินไม่แน่ใจว่าเขาจะหลุดพ้นได้ หลังจากไร่กงจักรดวงดาวคุณยังมีพลังต่อสู้อยู่หรือไม่จู่ๆกู่เย่ก็ถามสวีเสี่ยวเหยียน สวีเสี่ยวเหยียนยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์และส่ายหัวไม่เมื่อฉันใช้ความสามารถวงล้อดาราฉันจะขยับไม่ได้ไม่อย่างนั้นมันจะถูกปลดปล่อยออกมา มิฉะนั้นพลังของมันจะไม่ดีนัก ดังนั้นข้อได้เปรียบที่ใหญ่ที่สุดของความสามารถของฉันคือความร่วมมือตามบันทึกคลาสสิกของครอบครัวของฉัน เมื่อพื้นฐานการฝึกฝนของฉันสูงขึ้นคุณลักษณะโหราศาสตร์ของฉันจะนำมาซึ่งความสามารถเพิ่มเติมอื่นๆมันเทียบเท่ากับวงวิญญาณของฉันแต่ละวงมีทักษะวิญญาณสองอย่างในตอนกลางคืน เปลี่ยนจิตวิญญาณการต่อสู้คู่ก็แค่ว่าระหว่างวันไม่มีอะไรทำ มันก็แค่แท่งน้ำแข็ง แน่นอนว่าความสามารถที่ทรงพลังจะต้องมีข้อจำกัดอย่างมากเธอไม่สามารถขยับหรือโจมตีได้เมื่อเธอร่ายพลังแห่งโหราศาสตร์ซึ่งจำกัดให้เธออยู่ยงคงกระพันในสถานการณ์ตัวต่อตัว และใช้ได้เฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นแต่ถึงอย่างนั้นใครๆก็สามารถจินตนาการได้ว่าความสามารถนี้น่ากลัวแค่ไหนในทีมในช่วงเวลาวิกฤตมันสามารถพลิกผันได้อย่างแน่นอน มีหลายสิ่งที่สามารถทำได้ด้วยการหยุดขั้นต่ำหนึ่งวินาที เอาพลังเหนือธรรมชาติออกไปเซี่ยเซี่ยมีใบหน้าที่ขมขื่น สวีเสี่ยวเหยียนยิ้มอย่างอ่อนหวานแท่งน้ำแข็งวงล้อดวงดาวในมือของเขาเปล่งประกาย แสงสีทองและโซ่น้ำแข็งบนตัวของเซี่ยเซี่ยหายไปในเวลาเดียวกัน ในความเป็นจริงเธอไม่สามารถทนได้อีกต่อไปเบื้องหลังความแข็งแกร่งของเธอเธอก็กินไปมากเช่นกันและถ้าเซี่ยเซี่ยยังคงต่อสู้ต่อไปเขายังสามารถหลุดพ้นได้ ทั้งอูหลินยื่นนิ้วโป้งให้สวีเสี่ยวเหียนวงล้อดวงวิญญาณดวงแรกของสวีเสี่ยวเหยียนทักษะวงล้อดวงดาวทำให้ทั้งทีมตกใจ นี่คือวิญญาณวิเศษทวีปโต้หลัวที่มีมนต์ขลังแน่นอนไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ น่าเสียดายเราไม่สามารถเปลี่ยนวันและคืนได้ไม่เช่นนั้น เราอาจทำให้อาจารย์ว่าประหลาดใจได้เซี่ยเซี่ยพูดอย่างสันเทา ตอนนี้ร่างกายของเขายังคงแข็งทื่อเล็กน้อยและซ่งล้อดวงดาวก็เป็นส่วนผสมของคุณลักษณะทางโหราศาสตร์และน้ำแข็งและมันไม่สะดวกสบายเลยที่จะแบกรับ ทั้งอูหลินยิ้มและพูดว่าไม่เป็นไรเราเริ่มหารือกับอาจารย์วูได้ฉันเชื่อว่าเขาจะไม่คัดค้าน เซี่ยเซี่ยกับเขามองหน้ากันและมีสายตาไม่ดีตอนนี้เขาไม่สามารถทนความรู้สึกนี้ได้ วินาทีเดียวก็จริงฮิฮิบางทีอาจทำให้ครูอูตกใจมากก็ได้นะ ช่วงเวลาต่อมาทั้งสี่คนนั่งขัดสมาธิณจุดนั้นด้วยความเข้าใจโดยปริยายและเริ่มทำสมาธิ เจ้ากำลังจะท้าทายข้าตอนนี้หรือวู่ชางคงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยกับสิ่งที่นักเรียนทั้งสี่คนพูด ครับอาจารย์โปรดแนะนำพวกเราด้วยถังอูหลินพูดอย่างจริงจัง ไปกันเถอะวู่ชางคงพยักหน้าตอนนี้เป็นเวลาดึกมากแล้วไฟในหอพักก็ดับลงและเขาไม่ได้พาพวกเขาไปที่พื้นที่ต่อสู้จริงแต่ตรงไปที่สนาม พวกตัวเล็กๆเหล่านี้ไม่สบายใจหรือพวกเขาต้องการทำให้เขาประหลาดใจไม่ว่าจะเป็นแบบไหนเพียงแค่ทำให้พวกเขาพอใจ สนามเด็กเล่นเงียบและมืดวู่ชางคงไม่หยุดจนกว่าจะถึงกลางสนามเด็กเล่น เสื้อผ้าสีขาวสะบัดเบาๆและพูดเบาๆมาเถอะ ถังอูหลินกล่าวว่าอาจารย์วูคุณมีพลังมากคุณไม่ควรระงับความแข็งแกร่งของคุณและต่อสู้กับเราหรือไม่ระดับสูงสุดของเราไม่เกินสองวง และคุณได้ระงับการฝึกฝนของคุณไปยังสองอาณาจักรสิ่งแวดล้อมและคุณทำได้เท่านั้นใช้ทักษะจิตวิญญาณสองอันแรก วู่ฉางคงหรี่ตาลงเล็กน้อยเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วถ้าเขาไม่สามารถเดาความคิดของเด็กได้เขาไม่คู่ควรที่จะเป็นครูจากคำพูดของถังอูหลินเขาสามารถได้ยินอย่างชัดเจนว่าเด็กน้อยเหล่านี้ต้องการเอาชนะ ความแข็งแกร่งของทั้งสามคนเป็นที่รู้จักกันดีสำหรับเขาดังนั้นปัญหาจึงปรากฏอยู่ที่สวีเซียวเหยียนเท่านั้น ใช่วู่ชางกงตอบอย่างเย็นชา ทั้งอูหลินสบตากับเพื่อนของเขาและนำทั้งสามคนกลับไปอย่างรวดเร็วทันทีสร้างรูปแบบพร้อมกัน เขายังอยู่ข้างหน้าเซี่ยเซี่ยอยู่ข้างๆกู่เย่อยู่ข้างหลังเขาและสวีเซียวเหยียนอยู่ข้างหลังกู่เย่ สี่คนสร้างทั้งหมด วงกลมของวงแหวนวิญญาณสว่างขึ้นซึ่งสว่างไสวเป็นพิเศษในเวลากลางคืนโดยเฉพาะวงแหวนวิญญาณสีม่วงที่อยู่ใต้เท้าของถังวูหลิน ซึ่งทำให้ความฟุ่มเฟือยของเขาลดลง หญ้าสีเงินสีน้ำเงินพุ่งออกมาครอบคลุมพื้นที่หลายสิบตารางเมตรในทันทีครอบคลุมพันธมิตรทั้งหมดที่อยู่ข้างหลัง ในเวลาเดียวกันแขนขวาของถังวูหลินก็ถูกปกคลุมด้วยแสงสีทองแล้วและแสงสีทองซีดก็ส่องเข้ามาตรงกลาง แขนขวาของเขาปกคลุมด้วยเกล็ดมังกรรูปเพชรเขาตะคอกต่ำๆเขาพุ่งเข้าหาวู่ฉางคงอย่างดุเดือดและหญ้าสีฟ้าสีเงินก็พุ่งขึ้นมาเปิดใช้งานทักษะจิตวิญญาณของเขาโดยตรง พัวพัน หญ้าเงินสีฟ้าหลายร้อยตัวพุ่งขึ้นไปและเทคนิคแหวนวิญญาณพันปีก็เปิดใช้งานซึ่งค่อนข้างน่าอัศจรรย์เมื่อถังอูหลินพุ่งเข้าใส่หญ้าสีเงินสีน้ำเงินถูกขับเคลื่อนด้วยอากาศและกรีดร้องเสียงดัง หญ้าเงินสีฟ้าตัวหนึ่งเหวี่ยงร่างขึ้นไปในอากาศเบาๆมันคือเซียนเซียเซียเซียบเซียนเซียนอยู่เหนือหัวของวู่ฉางคงและร่อนลงในอากาศเหนือส่วนหลังที่เฉียงไปด้านหลังของเขาพายุมังกรคู่เปิดออกลงมาจากท้องฟ้าและโจมตีในลักษณะระเบิด ไม่เพียงแค่นั้นใบมีดลมลูกไฟและกรวยน้ำแข็งลอยออกมาจากช่องว่างในหญ้าสีน้ำเงินสีเงิน พวกมันทั้งหมดพุ่งเข้าหาวูฉางคงคนสุดท้ายมาก่อนและเมื่อเซียเซียเริ่มล้มลงพวกเขาก็ล้มลงแล้ว ถึงวู่ชางกงก่อน หากพวกเขาต้องการเอาชนะอาจารย์วู่พวกเขาทุกคนรู้ว่ายิ่งนานโอกาสก็ยิ่งน้อยลงมีเพียงการระเบิดทันทีเท่านั้นที่จะมีโอกาสได้รับชัยชนะ วู่ฉางคงยืนอยู่ณจุดนั้นถือดาบไว้ในมือขวาและบีบปลายดาบด้วยมือซ้ายเบาๆเผชิญหน้ากับการโจมตีของชายหนุ่ม เขายืนนิ่งอยู่ในจุดนั้นและไม่มีอารมณ์ใดๆกับเขาใบหน้าดูเหมือนว่าในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดที่สามารถส่งผลกระทบต่อการดำรงอยู่ทางอารมณ์ของเขา เมื่อเห็นว่าการโจมตีกำลังจะมาถึงทันใดนั้นดาบก็กระเด้งอยู่ในมือของเขาและวงกลมรัศมีสีฟ้าอ่อนก็ขยายออกรัศมีนี้ดูเหมือนจะมีแรงดึงดูดไม่รู้จบ ดูดซับร่างของกู่เย่ที่จะโจมตีให้พุ่งขึ้นไปในอากาศกู่เย่รู้สึกเพียงว่าเขาสูญเสียการควบคุมการโจมตีธาตุเหล่านี้ในทันที ง่ายและมีประสิทธิภาพนี่คือสิ่งที่วู่ฉางคงทำได้ดี พายุซันยองยังคงบดขยี้การโจมตีธาตุแต่แรงผลักดันที่ไม่ย่อท้อเมื่อมันตกลงมาจากท้องฟ้าก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน แสงสีม่วงสว่างวาบในดวงตาของวู่ฉางคงและถังอูหลินเปิดใช้งานเนตรมารม่วงโดยไม่รู้ตัวเพื่อต่อสู้กลับแต่เขายังคงวิงเวียนและหญ้าสีเงินสีน้ำเงินที่พันรอบมันก็เต้นช้าลง นี่คือการโกงใช่ไหม อาจารย์วู่ยังคงใช้เนตรมั่งอยู่หรือไม่แม้ว่ามันจะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพแต่ก็ยังโกง อย่างไรก็ตามแม้ว่าความคิดนี้จะปรากฏขึ้นแนวโน้มของเขาที่จะพุ่งไปข้างหน้าก็ไม่เปลี่ยนแปลงเลยและหญ้าสีเงินสีฟ้าก็ยังคงพันกันสูงขึ้น ดาบหันกลับมาความเคร่งขรึมเมื่อวัดวงกลมก่อนที่จะหายไปและกลายเป็นความสว่างที่หาที่เปรียบไม่ได้เกลียวแสงของดาบลอยออกมาอย่างเงียบๆและตกลงบนหญ้าสีเงินสีน้ำเงินอย่างแม่นยำพื้นผิวของหญ้าสีเงินสีน้ำเงินทันใดนั้นหมอกน้ำแข็งก็ปรากฏขึ้นแล้วกระเพื่อม ดูเหมือนว่าด้วยการฟันดาบของเขาเพียงครั้งเดียวได้ดาบหลายร้อยเส้นก็พุ่งออกมาปิดกั้นหญ้าสีน้ำเงินและสีเงินทั้งหมด ทั้งวูหลินกลายเป็นผู้โดดเดี่ยวในทันทีและเขาก็รีบไปยังสถานที่ใกล้กับวู่ชางกง บนท้องฟ้าพายุมังกรคู่ตกลงมาและร่างของวู่ฉางคงก็กลายเป็นไม่จริงแฟนๆเงาผีติดตามทักษะเฉพาะของสำนักถัง ในตอนแรกเซี่ยเซี่ยสามารถตามจังหวะของเขาได้ทันและปรับตำแหน่งการโจมตีของเขาอย่างต่อเนื่อง แต่การเปลี่ยนแปลงของเขานั้นเร็วเกินไปและก่อนที่พายุมังกรคู่จะมาถึงพื้นเขาก็ล็อกตัวเขาไว้ไม่อยู่ การโจมตีล้มเหลว เซี่ยเซี่ยมีเวลาเพียงใช้กริดเพื่อสกัดกั้นเศษน้ำแข็งแต่เมื่อความหนาวเย็นมาถึงเขาก็ถูกกระแทกจนกระเด็น ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามชนะ ลง ในขณะนี้ถังอูหลินบังเอิญอยู่ต่อหน้าวูฉางคงซึ่งหมายความว่าเขากำลังเผชิญหน้ากับวูฉางคงตัวต่อตัว ในเวลานี้ถังอูหลินไม่ถอยแต่ยกมือขวาแทนกรงเล็บมังกรทองเปิดเหนือมือขวาทันทีกรงเล็บมังกรดุร้ายและปกคลุมด้วยแสงสีทองและพวกมันตรงไปที่หน้าอกของวูฉางคงเพื่อคว้ามันไว้ ตัวต่อตัวแม้ว่าวูฉางคงจะระงับการฝึกฝนของเขาไม่ว่าเขาจะมองอย่างไรเขาก็ไม่มีโอกาสอย่างไรก็ตามในขณะนี้วูฉางคงได้เลือกทางเลือกที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจ ได้ดาบพุ่งออกมาอย่างกระทันหันและไม่เพียงเท่านั้นเมฆหมอกน้ำแข็งยังพุ่งออกมาจากร่างกายของเขา กระจายไปทั่วบริเวณลวดดาบชั้นดีพันรอบร่างของเขาทันทีเพื่อสร้างตาข่ายขนาดใหญ่ปกป้องร่างกายของเขาอย่างสมบูรณ์ และในขณะนี้ใต้เท้าของเขารูปแฉกสีทองที่มีรัศมีปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆและแผ่นทองคำล้อมรอบร่างกายของเขากลายเป็นโซ่น้ำแข็งล็อกร่างกายของเขา เก่งกรงเล็บมังกรทองของถังอูหลินคว้าเข้าที่ได้ดาบและสลายได้ดาบชิ้นใหญ่ทันที ด้วยการปรับปรุงการบ่มเพาะของเขาและความช่วยเหลือของวิชาเสวียนเทียน ไม่เพียงแต่เขาสามารถเพิ่มระยะเวลาของกรงเล็บมังกรทองเป็น ยี่สิบ วินาทีเท่านั้นแต่กรงเล็บยังมีเสถียรภาพมากขึ้นอีกด้วย อย่างไรก็ตามไม่เป็นไปตามความคาดหวัง โซ่น้ำแข็งวงล้อดวงดาวเปิดใช้งานในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดแต่ไม่มีใครคาดคิดว่าวูชางกงจะป้องกันตัวเองได้การป้องกันนี้ถูกต้องหักล้างความฉลาดของวงล้อดวงดาวโดยสิ้นเชิง แม้ว่ากรงเล็บของถังอูหลินจะทุบเกลียวน้ำแข็งที่อยู่ตรงหน้าเขาแต่ตัวเขาเองก็ตกใจและถอยหลังไปหนึ่งก้าว ในขั้นตอนนี้การรุกของเขาได้รับผลกระทบดวงตาของวูฉางคงเป็นประกายและโซ่น้ำแข็งบนร่างกายของเขาก็สลายไปทีละนิ้ว แม้ว่าเขาจะระงับการบ่มเพาะของเขาถึงสองวงแต่ก็จะแข็งแกร่งกว่าสองวงของทุกคนเพราะมันเป็นสองวงที่ถูกบีบอัดบวกกับช่องว่างในการใช้พลังวิญญาณเวลาที่วงล้อดวงดาวจะทำงานมันไม่เพียงพอสำหรับเขาน้อยกว่าสอง วินาที เพียงพอแล้วที่รอยเยือกแข็งจะปกป้องเขาเป็นเวลาสองวินาทีและดาบเทียนซวงก็กระดอนอีกครั้งชี้ตรงไปที่ถังอูหลิน อย่างไรก็ตามในขณะนี้วูฉางคงเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของถังอูหลินรู้สึกแย่โดยไม่รู้ตัว รอยน้ำแข็งแตกออกอีกครั้งและพวกเขาต้องการจัดเรียงการป้องกันใหม่อีกครั้ง อย่างไรก็ตามครั้งนี้มันสายเกินไป ฝ่ามือนุ่มแตะหลังของเขาอย่างเงียบๆทันใดนั้นก็เกิดพายุธาตุที่รุนแรงขึ้นนั่นคือการโจมตีสองครั้งของน้ำแข็งและไฟ ชั้นของน้ำแข็งปรากฏขึ้นตามธรรมชาติบนร่างของวูฉางคงแต่ท่ามกลางเสียงระเบิดเขายังคงเดินเซไปหนึ่งก้าวอย่างช่วยไม่ได้พลังวิญญาณที่ทรงพลังที่ระเบิดออกมาจากเขาผลักวัยรุ่นทั้งสี่ที่อยู่รอบตัวเขาออกไปทันที ใบหน้าเย็นชาเดิมของเขากลายเป็นอัปลักษณ์เล็กน้อย จงทรงพระเจริญสวีเสี่ยวเหยียนเป็นคนแรกที่ให้กำลังใจ ใช่พวกเขาชนะ ในช่วงสุดท้ายวูฉางคงได้ระเบิดอย่างชัดเจนด้วยระดับการบ่มเพาะที่เกินกว่าวงแหวนทั้งสองและนี่เป็นวิธีเดียวที่จะช่วยวันนี้ ดาบถูกถอนออกและด้วยตัวตนของวูฉางคงแน่นอนว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ยอมรับความล้มเหลวของเขาเขาถามเบาๆใครเป็นคนตั้งเกมนี้ ทั้งอูหลินหัวเราะเบาๆอาจารย์นี่ผมเอง วูฉางกงพยักหน้าดีมาก ทำต่อไปพรุ่งนี้ฉันจะเพิ่มระดับการฝึกฝนของฉันเป็นวงแหวนที่สามและทักษะจิตวิญญาณของฉันก็จะเป็นสามด้วย หลังจากพูดแบบนี้เขาก็หันหลังกลับและจากไป เสื้อผ้าสีขาวของเขาพลิ้วไหวความเย็นของเขายังคงอยู่ คนทั้งสี่ที่ตอนแรกรู้สึกตื่นเต้นก็ดูเหมือนจะแข็งและสีหน้าของพวกเขาก็แข็งไปหมด สามวงมีความแตกต่างเชิงคุณภาพระหว่างวงแหวนที่สามและวงแหวนที่สองเช่นเดียวกับช่องว่างระหว่างช่างตีเหล็กจากร้อยปรับแต่งเป็นพันปรับแต่งหรือจากขัดเกลาพันเป็นขัดเกลาจิตวิญญาณ เดิมทีพวกเขาคิดว่าชัยชนะครั้งนี้จะทำให้พวกเขาหลีกเลี่ยงการฝึกในวันพรุ่งนี้หรือเปลี่ยนวิธีการฝึกได้ แต่พวกเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าไม่เพียงแต่พวกเขาจะทำไม่สำเร็จ แต่ หัวหน้านี่ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเซี่ยเซี่ยหน้าบูดบึ้ง ในการต่อสู้ตอนนี้บทบาทของเขาคือปืนใหญ่เพื่อดึงดูดความสนใจของวู่ฉางคงยิ่งกว่านั้นมันชัดเจนที่จะบอกอีกฝ่ายว่าฉันเป็นอาหารสัตว์ปืนใหญ่ เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนที่วู่ฉางคงจะคิดว่าเขาเป็นผู้โจมตีหลักแต่พายุก็ค่อนข้างคุกคามในระดับเดียวกันและดึงดูดความสนใจของวู่ฉางคงได้มาก ทั้งอูหลินได้ตัดสินไปมากแล้วเมื่อทำเลเยอร์ตัวอย่างเช่นพวกเขาเชิญวู่ชางกงให้ฝึกการต่อสู้จริงในเวลากลางคืนซึ่งโดยตัวมันเองแล้วจะทำให้ผู้คนสงสัยได้ง่าย อาจารย์หวูรู้จักพวกเขาทั้งสามเป็นอย่างดี ดังนั้นเธอจึงสงสัยในตัวสวีเซียวเหยียนโดยธรรมชาติ ส่วนที่แยบยลที่สุดในเขาโครงของถังอูหลินคือเขาทำตามวิธีคิดของวู่ฉางคงปล่อยให้เขาจินตนาการถึงความคิดเฉื่อยชาและคิดอย่างชัดเจนว่ากรงเล็บมังกรทองของเขาจะต้องถูกโจมตีครั้งสุดท้าย ที่จริงการจัดครั้งก่อนก็เช่นกัน จากการโจมตีครั้งแรกของถังอูหลินไปจนถึงเซี่ยเซี่ยที่ตกลงมาจากท้องฟ้ากู่เย่ให้ความร่วมมือโดยปริยายทั้งหมดนี้ดูเหมือนจะนำไปสู่ทิศทางนี้ แต่เมื่อเข้าโจมตีจริงถังอูหลินและวิธีการโจมตีของคนอื่นๆถูกเปิดเผยทั้งหมดในขณะนี้ย่างเงินครามของเขากำลังบินถอยหลังหลังจากถูกน้ำแข็งฟัน แต่ก็ยังมีหน้าที่นั่นคือปกป้องสวีเสี่ยวเหยียนและสวีเสี่ยวเหยียนด้านหลังเขากู่เย่ หลังจากที่กู่เย่บุกโจมตีครั้งแรกเธอก็เตรียมพร้อมสำหรับสวรรค์แห่งน้ำแข็งและไฟทั้งสองแล้วเป็นเพียงว่าทักษะจิตวิญญาณอายุพันปีของย่าเงินครามปกคลุมออร่าไม่ชัดเจน ในวินาทีสุดท้ายถังอูหลินทะลุการป้องกันของเขาและในขณะที่วู่ฉางคงฟื้นจากโซ่น้ำแข็งวงล้อดวงดาว ในที่สุดเขาก็ผ่อนคลายเพราะทุกอย่างเป็นไปตามที่เขาจินตนาการไว้ เด็กเหล่านี้มีวิธีพิเศษในการชักจูงเขาในเวลานั้นเขาคิดโดยไม่รู้ตัวว่าถังวูหลินและคนอื่นๆสิ้นปัญญาแล้ว ภายใต้อิทธิพลของปัจจัยหลายอย่างเขาผ่อนคลายทันทีเมื่อเขากำลังจะโจมตีด้วยกรงเล็บ การเทเลตในอวกาศกลายเป็นวิธีสุดท้ายที่ต้องสังหาร ไฟและน้ำแข็งสองชั้นที่เตรียมไว้ถูกส่งไปที่ด้านหลังของเขา ฐานการฝึกฝนถูกระงับในระดับเดียวกันและแม้แต่ระดับจิตวิญญาณก็ถูกระงับการรับรู้ของวู่ฉางคงลดลงอย่างรวดเร็ว และจากนั้นวัยรุ่นเพียงไม่กี่คนก็ประสบความสำเร็จหากไม่ใช่เพราะพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งกว่าปะทุขึ้นในวินาทีสุดท้ายเขาจะต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอน รูปแบบนี้สมบูรณ์แบบไม่เพียงใช้ความสามารถของทุกคนอย่างยืดหยุ่นเท่านั้นแต่ยังใช้จิตวิทยาของผู้คนอย่างลึกซึ้งอีกด้วย นั่นเป็นเหตุผลที่วู่ชางกงถามว่าใครรับผิดชอบเขาโครงรูปแบบดังกล่าวซึ่งปรากฏบนเด็กอายุสิบขวบ สองสาม คนสามารถอธิบายได้ว่าไม่ จำกัด ดังนั้นสิ่งที่ทางอูลินและคนอื่นๆไม่เห็นก็คือรอยยิ้มที่ส่องประกายในดวงตาของวู่ฉางคงเมื่อเขาจากไป สำหรับครู มีอะไรให้ไม่พอใจที่มีนักเรียนแบบนี้และโซ่น้ำแข็งวงล้อดวงดาวของสวีเสี่ยวเหยียนก็สร้างความประทับใจให้เขาอย่างสุดซึ้ง ด้วยฐานการบ่มเพาะของเขาเขาไม่สามารถหลุดพ้นได้ทันทีซึ่งเพียงพอที่จะพิสูจน์ความสามารถของสวีเสี่ยวเหยียน ดูเหมือนว่าพวกเขาอาจทำให้สถาบันและตัวเองประหลาดใจด้วยการเข้าร่วมการแข่งขันเทียนไห่ กลับหอพักด้วยสีหน้าเศร้าหมองชีวิตยังคงดำเนินต่อไปพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราต่อสู้กับวู่ฉางคงโลกสิ่งแวดล้อมที่สามเราก็ได้แต่รอดู ชีวิตการเรียนและปฏิบัติที่เข้มข้นเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งเมื่อเปิดเทอม สวีเสี่ยวเหยียนเข้ากับทีมได้เร็วมากเธอฉลาดมากและให้ความร่วมมือกับผู้อื่นได้ดีในแง่ของบุคลิกภาพเธอมีชีวิตชีวาและน่ารักยิ่งขึ้นเมื่อเทียบกับกูเย่ที่เงียบขรึมแล้วมันตรงกันข้าม อย่างไรก็ตามในระหว่างวันความแข็งแกร่งของเธออ่อนแอลงมาก ดังนั้นเธอจึงทำงานอย่างหนักเพื่อพัฒนาตัวเอง สิ่งที่ทำให้ถังอูหลินทำอะไรไม่ถูกก็คือพรสวรรค์ของสวีเซียวเหยียนนั้นดีมากในเวลาเพียงหนึ่งเดือนเขาก็มาถึงระดับพลังวิญญาณระดับสิบแปด แต่ตัวเขาเองก็ยังไม่ผ่านระดับสิบเจ็ดไม่ว่าวิชาเสวียนเทียนจะเก่งแค่ไหน ด้วยจิตวิญญาณการต่อสู้ย่าเงินครามของเขาความเร็วในการพัฒนาจะช้ากว่า พรุ่งนี้ไปเมืองเทียนไห่กันเถอะวู่ชางกงพูดกับนักเรียนทั้งสี่คนหลังเลิกเรียนถังอูหลินจะอยู่ต่อ ไปเมืองเทียนไห่เมืองที่ใหญ่ที่สุดในชายฝั่งตะวันออก ทั้งสี่คนมองหน้ากันและเซี่ยเซี่ยยอดไม่ได้ที่จะถามว่าเราจะไปดูการแข่งขันเทียนไห่หรือไม่ อาจารย์วู่ วู่ชางคงชำเลืองมองเขาเพื่อการมีส่วนร่วมไม่ใช่การสังเกตการ เข้าร่วม เมื่อได้ยินสองคำนี้ดวงตาของเซี่ยเซี่ยก็เบิกกว้างเข้าร่วมการแข่งขันเทียนไห่ วู่ฉางคงโบกมือเซี่ยเซี่ยกู่เย่และสวีเซียวเหยียนออกไปด้วยความงุนงง ทั้งอูหลินยืนขึ้นรอให้วู่ฉางคงพูด วิทยาลัยกล่าวว่าสมาคมช่างตีเหล็กเสนอให้คุณไปเมืองเทียนไห่เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันช่างตีเหล็กในการแข่งงอขันเทียนไห่ใช่ไหม ใช่ทั้งอูหลินพยักหน้า วู่ฉางคงกล่าวว่ามันจะไม่ส่งผลกระทบต่อการเข้าร่วมการแข่งขันของเราฉันตรวจสอบแล้วเวลาของการแข่งขันช่างตีเหล็กไม่ขัดแย้งกับเรามันแค่บังเอิญไป โอ้ทั้งอูหลินพยักหน้าอาจารย์วู่เราจะเข้าร่วมการแข่งขันอะไร วู่ฉางคงกล่าวว่ากลุ่มจูเนียร์การแข่งขันแบบทีมสามคน การแข่งขันเทียนไห่มีขนาดใหญ่มากและมีประเภทการแข่งขันมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแข่งขันปรมาจิตยาจิตยาวแบ่งออกเป็นการแข่งขันส่วนบุคคลและการแข่งขันเป็นทีมการแข่งขันเป็นทีมคือแบ่งออกเป็นทีมสามคนมีการแข่งขันประเภททีมห้าคนและการแข่งขันทีมเจ็ดคน สิ่งที่เกี่ยวข้องมากที่สุดคือการแข่งขันประเภททีมเจ็ดคนคุณจะเข้าร่วมการแข่งขันสามคนสวีเซียวเหยียนอยู่บนม้านั่งและคุณทั้งสามคนเป็นกำลังหลัก ในฐานะกัปตันคุณกำลังทำการแข่งขันช่างตีเหล็กในเวลาเดียวกันคุณควรคิดเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีที่คุณสามารถบรรลุผลการแข่งขันที่ดีในการแข่งขันแบบทีมเป้าหมายของคุณคือการเป็นแชมป์